สวัสดีครับทุกคนอยู่ที่ร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกแล้วนะฮะจะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสามครก
ปูม้าปลาร้ากุ้งสด
Channel นะฮะเจ๊เล็กสวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
แซลมอนไข่แดงไม่พริก
โอ้นี่ยำแม่ยำมาพักหนึ่งแล้วเนี่ย วันนี้คิวนานกี่ชั่วโมงแล้วเอ่ย
คิวไม่เยอะ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เชื่อสิคิวไม่เยอะ
<laughs> ไม่ขอบอกเป็นนาทีแล้วกันนะเดี๋ยวตกใจ <laughs>
อ๋อสวัสดีค่ะ กำลังค่ะ <laughs>
วันนี้เราอาจจะไม่ได้พูดคุยอะไรกันเยอะแยะนะฮะ <laughs> เพราะแม่ก็มีบิลรออยู่นะทุกคน ก็อาจจะเหมือนคลิปที่แล้วนะฮะ ก็อาจจะได้ดูแม่ยำยาวๆนะฮะ
แซลมอนไข่แดงโอเค
แซลมอนไข่แดงได้ยินแว่วๆผ่านหูแว่วๆนะฮะ
ค่ะ คราวนี้เจอแล้ว นะคะอยู่ตรงนี้ตลอดแหละค่ะ
ใครที่จะมาร้านเจ๊เล็กนะฮะ search GPS มาได้เลยนะฮะร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะครับ หรือ search วัดเกาะหลักก็ได้นะครับทุกคนวัดเกาะหลักจังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะฮะ
อ๋อเหรอคะ
ร้านเจ๊เล็กจะอยู่เลยวัดเกาะหลักมาประมาณ100เมตรนะครับ
ตัวหนูเลยมาอยู่ ยังไม่ถึงเดือน
จอดรถไว้ที่วัดเกาะหลักได้นะจอดรถไว้ที่วัดเกาะหลักแล้วก็เดินมาก็ได้นะครับเพื่อให้สะดวกต่อการจราจรนะฮะ
แต่คราวนี้รู้แล้วแหละเนาะ เนี่ยน้อยนา น่าให้น้องเอาแก้วเสิร์ฟเองถึงตัว
ห่างกันประมาณ 80 ถึง 100 เมตรเองนะฮะทุกท่าน
เสิร์ฟถึงตัวเลย แซลมอนไข่แดง
แซลมอนไข่แดงนะฮะ
พี่ดื่มน้ำก่อนนะคะ แซลมอนไข่แดงของเด็กไม่พริกไปหาน้อยหน่าแล้วลูก
แซลมอนไข่แดง
จ้ะ
ไม่พริกนะฮะไม่พริกเลยนะ นี่นะฮะ
แมงดาหนึ่งขาเหรอลูก โอเคโอเค เพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดเรื่องเศร้าถ้าลืมปลาร้า <laughs> สายปลาร้าเราจะเครียด
เนาะ บางคนแบบทานยำทานส้มตำนะฮะชอบปลาร้าคือขาดปลาร้าไม่ได้นะฮะเหมือนฟุกคนหนึ่งเลยฟุกเนี่ยชอบมากปลาร้า
ได้ลูก
แน่มีอะไรถามหน้าผากโดนอะไรมา ใครดักตี
วิ่งวิ่งชนประตู
<laughs> ท่าไหนแล้วแม่
แถวแถวนู้นก็น่าจะเยอะแยะมั้งคะหอย
เล่นซะหัวแตกเลยนะฮะ <laughs> ตายแม่แล้วโดนหน้าผาก
วิ่งรีบ ค่ะ จ้ะ แล้วก็อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวอีกครกเดียวเสร็จแล้วลูก
ชำแหละ
น่าลูกแพ็คของกันแล้วหรือยังอะ รอเช็คก่อนใช่ไหมลูก
ตัวใหญ่นะเนี่ย
อือฮะ
ทุกคนไข่แน่นมาก
ได้ลูก แล้วเมื่อวานที่ห่อไปทานหมดไหมคะ
นี่ทุกคนแค่จากตัวเลยนะ ตัวใหญ่ไหมไม่รู้นะฮะใหญ่กว่ากล่องที่แม่ใช้อีกนะฮะ <laughs> อันนี้ถ้าใครสั่งกลับบ้านก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะฮะว่าจะเป็นยกตัวแต่แม่ตัดไปให้นะฮะหรือจะเป็นแคะไปเลยก็ได้นะครับ
ดีค่ะ
อันนี้จำนวนก็คือยกตัว350บาทนะฮะหรือจะเป็นครึ่งตัวก็ได้นะฮะทุกท่าน ครึ่งตัวก็180นะครับหรือ1/3ก็ได้1/3 130บาทนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ กล่องนี้คือใส่ยกตัวเลยนะฮะทุกคน350บาทนะฮะ ไปแล้ว1นะฮะ จริงๆก็ไม่ใช่ไป1นะฮะไปเยอะแล้วนะครับ นี่นะฮะ อันนี้อย่างที่ฟุกบอกนะไม่ใช่ว่าไปแล้ว1นะฮะอันนี้คือไปที่เดียวเลยนะฮะ แบบว่าไม่รู้ว่าทานกี่คนนะฮะแต่คือเยอะมากนะฮะ
แล้วเมื่อกี้ที่หนูอ๋อของน้องเห็นละ <coughs> ไข่ปลาไข่ปูกุ้งสด
เมนูต่อไปไข่ปลาไข่ปูกุ้งสุกนะฮะ
ทานข้าวมายังคะ วันนี้ถูกใจไข่ปลา
อันนี้ไข่สวยใช่ไหม
เบอร์ใหญ่
โอ้เบอร์ใหญ่
นะคะ
อืมโอ้ยเม็ดใหญ่นะนั่นนะแม่
ค่ะ เนี่ย
โอ้เม็ดเบ้งเลยอะ
พอ
XL ทั้งถุงเลยไหมอะแม่ได้มารอบเนี้ย
เออไม่ใช่ XL
ไซส์ไหนเอ่ย
Double XL
อ๋อ Double XL นะฮะ
นี่พูดจริงนะคะไม่ได้พูดเล่นเลย
โอ้แต่เม็ดใหญ่นะเม็ดสวยมากเลยอะ
แมงดา นะ
ตัวเป้งๆ ใช่
อือหืออุ้ย ไข่ไหล
แน่นๆ <laughs>
<laughs> อย่างเงี้ยพี่ฟุ๊ก
นี่นะฮะ อ๋อตัวนี้แงะไปเลยใช่ไหมแม่
เงี้ยตัวที่สองแล้วลูก
อืม
อันนี้เป็นข้าวโพดมะม่วงไหลบัวได้ไหมลูกอือหือ
ทุกคน
แน่นนะ
นี่แมงดาอีกตัวแล้วนะ ไม่ใช่ตัวเดียวกับเมื่อกี้นะพวกไม่ได้ถ่ายซ้ำนะฮะ
ฮะ
คนละตัวนะฮะ
คงไม่ต้องบอกอะนะว่าซื้อไปวันนี้อีก2 วันตีรถมาเที่ยวอีกอะ
<laughs> อืม เสร็จไปอีกหนึ่งตัว
อือหือ
บอกเลยนะฮะวันนี้อันนี้ที่ทุกคนดูมาเนี่ยทั้งคลิปพี่สันและก็คลิปฟุกนะฮะบินเดียวหมดเลยนะฮะ
ยำสองแบบ ก็บอกไปไหนอีกวะ
นี่นะฮะ คู่กันไปนะฮะ บวกกับน้ำยำปลาร้า
คุณลูกค้า request มาว่าขอน้ำยำสองแบบนะคะ
ครับ อ๋อขอทั้ง original ไม่ล้าและก็
จ้ะ
original ปลาร้านะฮะ
อันนี้ยังเป็นลูกค้าธรรมดา ถ้าลูกค้าใส่ไข่ก็จะขอท่ายำสองท่า
<laughs>
นะ
เพราะพิเศษใส่ไข่นะฮะ
กุ้งอ๋ออันนี้ของน้องตัวเล็ก ต้องอะไรลูก
นี่นะฮะทุกคนเสร็จแล้วนะฮะพร้อมน้ำยำ2 รสชาตินะครับ
กุ้งไข่แดงแต่ว่าน้องทานอะไรอะคะ จะเล่าให้ฟังอันนี้เรื่องจริง
ครับ
ไอ้เมื่อวานก็บ้าไปแล้ววิ่งชนประตูวันนี้รีบแต่งตัวใส่เสื้อกลับด้าน
<laughs>
แต่ว่าเห็นทันไงตะเข็บโผล่
อ่า
ไป
ใส่ตะเข็บออกนอกอะนะ
กุ้งสดไข่แดงนะแม่เอาใส่ให้อ๋ออยู่คู่กันเลย
ใช่ แล้วแม่วิ่งยังไงวิ่งให้ชนประตูฮะ
แม่รู้แม่รู้ อันนี้กุ้งสดไข่แดง ก็ไม่ไหวอ่ะ อ่ะลูกจ๋า นะ
ปั๊บ
อือหือ
เสร็จแล้วนะฮะ เป็นแซลมอนปลาร้านะฮะ
ถึง
แซลมอนปลาร้านะฮะน้ำยำปลาร้าแยกไปนะฮะ
ทำไปก็เยอะแล้วไม่ทราบหรอกค่ะว่า นั่นน่ะกี่แสน แต่ฝากความคิดถึงไปคือน้ำยำ3 ขวด นะฮะ ให้เอาไปแช่ตู้เย็นไว้
ติดตู้เย็นเนาะ
คิดถึงหนู คิดถึงหนูเมื่อไหร่ นะคะนั่งมองขวดน้ำยำ
<laughs> นึกว่าจะแบบว่าคิดถึงให้มาหาอีก
หน้าเสร็จแล้วนะลูก
<laughs>
ยังมีให้พูดถึงอีกเยอะ ลูกจ๋าติดสติ๊กเกอร์ มีคุณลุงท่านหนึ่ง ปีละแต่หนูจำได้เพราะว่ามาดเหมือนพ่อหนู ชอบกินแมงดามาก
สอง
อันนี้ร้า อันนี้ออริจิ
อืม ล้ากับออริจิไปอย่างละขวดแล้วนะฮะ
อันนี้ ไม่พริก
แล้วก็เป็นแบบไม่พริกไปอีกหนึ่งขวด
เผื่อเด็กกินนะ
เด็กฮะ
เดี๋ยวนะเด็ก
เด็ก
ไปให้ มา ดูแลลูกค้ากันนะลูกนะ
อืม แบบว่าข้นครักนะฮะพอเจอพริกเผาไปนะฮะ
อือฮึ
นี่บอกเลยถ้ามีถั่วตำด้วยนะโอ้โหข้นกว่านี้อีกนะฮะ
น่ากินไหมคะเมนูนี้
อา
มา
แล้วบอกเลยอะทุกคนเป็นน้ำยำพริกเผานะฮะ นี่ลองถ้ามีหอมเจียวนะแต่แม่มีนะฮะใครอยากได้บอกได้นะฮะว่าจะได้ขอหอมเจียวด้วยนะฮะพอได้น้ำยำพริกเผาเนี่ย อา
ฟรี บ้านรับด้วยเอาหอมเจียวโรยเลย
โอ้โฮนี่นะฮะ
เอาอะไรอะลูก
บอกเลยว่า 2ลังนี้ใหญ่กว่าตัวน้องน้องน้อยหน่าอีกนะฮะ <laughs> เดี๋ยวฟุกขอตัวไปช่วยลูกค้ายก2ลังนี้ก่อนนะครับ
ทำอะไรอะลูก ไม่ถ้าลูกค้าขนไปไม่หมดบ้านเรามีซาเล้งอยู่ซาเล้ง
ขับสลิงไปไหนนะแม่สมุทรปราการเหรอ
เออมหาชัย ทำไมเราไม่ อ๋อ อ๋อค่ะมีคดีต่อกันอยู่หนูทำอะไรให้ผิดไป หนูอาจจะโดนตำหนิจำได้ ตอนนี้จำแม่นเปี้ยเลยลูก
ลังใหญ่มาก
นะ ใช่ไหมพวกเราไม่เคยมีคดีต่อกัน โอ้ยวันอาบจำ
ทุกคนเป็นยังไงบ้างฮะ2ลังเมื่อกี้นี้นะฮะทำเอาได้หายพอได้หายใจนะฮะ <laughs> เป็นไงบ้างฮะ นี่บอกเลยว่าบ้านเดียวนะครับทุกคน2ลังใหญ่เมื่อกี้นะครับ ก็โอเคครับเป็นไงฮะจุใจไหมฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็โอเคครับสำหรับวันนี้ฟุกเองก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ช่องฟุกกันด้วยนะครับ ใครที่อยากมาทานยำร้านเจ๊เล็กนะ search GPS มาที่ร้านเจ๊เล็กส้มตำยำ3ครกได้เลยนะครับ หรือ search มาที่วัดเกาะหลักก็ได้นะฮะจอดรถไว้ที่วัดเกาะหลักนะฮะแล้วก็เดินมา100 เมตรถึงร้านเจ๊เล็กเลยร้านเจ๊เล็กอยู่ซ้ายมือนะฮะ อย่าหลงไปไหนนะฮะร้านเจ๊เล็กจะตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบเท่านั้นนะฮะไม่มีที่อื่นนะครับ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ฟุกเองก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับเจ๊เล็กสวัสดีครับ